คลิปนี้จะมาฝึกฟังและฝึกพูดสำนวนภาษาอังกฤษอีก 5 สำนวนนะครับ ที่ฝรั่งเนี่ยมักจะพูดกันติดปากนะ มาลองเช็คตัวเองว่าเราฟังออกหรือเปล่านะครับ มีทั้งหมด 5 ข้อ ข้อละ 5 คะแนนนะ ถ้าพร้อมแล้วลองไปฟังกันเลยครับ
I need to get a sitter.
เขาบอกว่า I need to get จุดๆๆครับ เอาใหม่นะ
I need to get a sitter.
ฟังออกไหมครับ I need to get จุดๆๆคำนี้มันจะแปลว่า ฉันจำเป็นต้องหาพี่เลี้ยงนะครับ เอาใหม่นะ
I need to get a sitter.
ใครฟังออกได้ 5 คะแนนนะครับ เธอพูดว่า I need to get a sitter คำว่า sitter นะครับ แปลว่าพี่เลี้ยงนะครับ เช่น a babysitter ก็คือพี่เลี้ยงเด็กนะ a dog sitter ก็คือคนที่เราจ้างมาให้เลี้ยงสุนัขของเรานะครับ หรือว่า a house sitter ก็คือคนที่เราจ้างมาเฝ้าบ้านในช่วงที่เราไม่อยู่แบบนี้นะครับ I need to get a sitter ไม่ใช่ sister นะครับ เป็นตัว T 2 ตัวนะ I need to get a sitter ลองฟังแล้วพูดตามนะครับ
I need to get a sitter.
I need to get a sitter ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าพูดแค่ว่า sitter เนี่ย มักจะหมายถึง baby sitter เป็นหลักนะครับ ว่าต้องการพี่เลี้ยงมาช่วยดูแลเด็กในระหว่างที่เราไปทำงาน ในระหว่างที่เราไปเที่ยวไปออกเดทแบบนี้นะครับ ก็จ้างคนมาเป็นพี่เลี้ยงดูลูกแทนเราประมาณนั้นนะครับ
We can hire a sitter.
We can hire a sitter. เราสามารถจ้างพี่เลี้ยงเด็กได้นะ
We can hire a sitter.
We can hire a sitter.
The babysitter is here.
The babysitter is here. พี่เลี้ยงเด็กมาแล้วจ้า ประมาณนี้นะครับ มาช่วยแบ่งเบาภาระแล้ว
The babysitter is here.
The babysitter is here.
I don't need a babysitter.
I don't need a babysitter อันนี้พูดถึงผู้ใหญ่คุยกันนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้พูดถึงพี่เลี้ยงเด็กเนี่ย ก็จะหมายถึงว่าคนที่มาคอยควบคุมดูแล มาเป็นพี่เลี้ยงกับเรา ซึ่งบางทีก็น่ารำคาญนะเขาก็จะเป็นเหมือนหัวหน้ามาจู้จี้มาคอยสอนคอยอะไรแบบนี้นะครับ ก็บอกว่าไม่ต้องการนะครับ
I don't need a babysitter.
I don't need a babysitter. โตแล้วนะจัดการตัวเองได้อะไรแบบนี้นะครับ
Like a dog sitter?
Like a dog sitter dog sitter ก็คือพี่คนที่จะมาช่วยดูแล สุนัขนะ
Like a dog sitter?
Like a dog sitter.
Hi, I'm the house sitter.
I'm a house sitter ก็คือคนที่จะมาช่วยเฝ้าบ้านในช่วงที่เราไม่อยู่นะ ครับ
Hi, I'm the house sitter.
Hi, I'm a house sitter ประมาณนี้นะ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ Have you hired a babysitter for tonight? Yeah, I already booked a sitter. Have you hired คุณได้จ้าง a babysitter พี่เลี้ยงเด็ก for tonight สำหรับคืนนี้แล้วหรือยังนะครับ อาจจะเป็นธรรมเนียมของฝรั่งนะครับ ที่คนที่มีลูกเนี่ยก็มักจะหาเวลาไปเดทกัน2ต่อ2แล้วก็เอาลูกอยู่บ้าน แล้วก็จ้างพี่เลี้ยงมาดูแลลูกที่บ้านแบบนี้นะครับ Yeah, I already booked a sitter. เรียบร้อย ฉันจองพี่เลี้ยงมาเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะครับ Who's watching the dog this weekend? I got us a dog sitter. Who's watching the dog this weekend? สุดสัปดาห์นี้ใครจะมาดูแลหมาให้กับเราอาจจะไปเที่ยวกันนะครับ ไม่มีใครอยู่บ้านแล้วก็ไม่มีใครดูแลหมาแบบนี้นะ I got us a dog sitter. ฉันหาคนดูแลสุนัขมาให้แล้วประมาณนี้นะครับ Should we find a house sitter for the next week? That's a good idea. I'll see to it. Should we find a house sitter? A house sitter ก็คือเราน่าจะหาคนเฝ้าบ้านมาเฝ้าบ้านในช่วงสัปดาห์หน้าดีไหมนะครับ อาจจะไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดกันเป็นเวลา1สัปดาห์แล้วก็ไม่มีใครเฝ้าบ้านก็เลยจะหาคนมาเฝ้านะ That's a good idea. โอ้ความคิดเข้าท่านะ I'll see to it คำว่า I'll see to it นะครับ ย่อมาจาก I will see to it ก็แปลว่าเดี๋ยวฉันจัดการให้ไม่ใช่มองเห็นนะ ตรงนี้หมายถึงว่าเดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้ให้นะครับ I'll see to it ประมาณนี้นะ ต่อมาครับลองฟังว่าเขาพูดอะไรนะ
I got your back, big bro.
ทันไหมครับ อีกรอบนะ
I got your back, big bro.
คำนี้มันจะแปลว่า ฉันจะคอยช่วยเอง หรือว่าฉันจะระวังหลังให้ หรือว่าฉันจะอยู่ข้างคุณ ฉันจะ support คุณเองแบบนี้นะครับ
I got your back, big bro.
ใครฟังออกได้อีก 5 คะแนนนะครับ เขาบอกว่า I got your back, big bro มันมีการเชื่อมเสียงนะครับ T กับ Y จะกลายเป็น CH นะครับ I got your back, big bro. Big bro ก็คือพี่ชายนะครับ big brother นะครับ big bro ถ้าเกิดน้องชายก็เป็น little bro หรือว่า little brother นะครับ I got your back, big bro.
I got your back, big bro.
I got your back, big bro.
I got your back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 .
Either way, I got your back.
Thanks.
Either way ไม่ว่าจะทางไหนนะครับ จะ A หรือจะ B เนี่ย ฉันจะ support เธอเองนะ ฉันจะอยู่ข้างเธอเองประมาณนี้นะครับ
Either way, I got your back.
Thanks.
Either way, I got your back.
I've always got your back.
I've always got your back ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วต้องกลายเป็น I have got your back นะครับ แต่ว่าเวลาพูดเนี่ยเขาตัด have ออกนะ เหลือแค่ I got your back ทำไมครับ เพราะว่ามันพูดง่ายกว่าไง ไม่ต้อง I have got หรือ I've got นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดภาษาเขียนนะครับ ต้องเป็น I have got your back นะครับ หรือว่า I've got ก็ได้นะ I've got your back ประมาณนี้ นะครับ
I've always got your back.
I've always got your back ผมคอย support คุณเสมออยู่แล้วแบบนี้นะครับ
I'm sorry you lost your job, but I got your back.
I'm sorry you lost your job. ฉันเสียใจด้วยนะที่คุณต้องตกงานน่ะ But I got your back. แต่ว่าฉันจะคอยช่วยเอง
I'm sorry you lost your job, but I got your back.
I'm sorry you lost your job, but I got your back.
I got your back! Go!
อันนี้ก็จะเป็นความหมายว่าเดี๋ยวระวังหลังให้นะ I got your back ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมดูแลข้างหลังให้แบบนี้นะครับ
I got your back! Go!
I got your back. Let's go. ประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ I'm nervous about the presentation. Relax, I got your back. I'm nervous ก็คือกังวลประหม่าไม่มั่นใจนะครับ I'm nervous about the presentation ก็รู้สึกกังวลเรื่องการนำเสนอมากเลยอะ Relax โอ้ยไม่ต้องห่วงนะ I got your back เดี๋ยวฉันจะคอยช่วยเอง แบบนี้นะครับ What if the boss blames me? Don't worry, I got your back. What if ถ้าเกิดว่า the boss blames me เจ้านายโทษฉันล่ะ หรือว่าโยนความผิดมาให้ฉันทำยังไงล่ะ ทีนี้นะครับ ก็ don't worry ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล I got your back เดี๋ยวฉันจะช่วยพูดให้เอง แบบนี้นะครับ Thanks for backing me up. No worries, I've always got your back. Thanks for backing me up ขอบใจนะที่ช่วยหนุนหลังให้ฉัน หรือว่าขอบใจนะที่ช่วยพูดเสริมให้นะครับ Back me up ก็แปลว่าคอย support คอยอยู่ฝ่ายเดียวกับเรานั่นเองนะครับ No worries ไม่เป็นไรเลย อย่าคิดมากนะ I've always got your back ผมพร้อม support คุณอยู่แล้วนะครับ แล้วแต่นะครับใช้ I got your back ก็ได้นะ พูดง่ายกว่านะครับ หรือว่า I've got your back ก็ได้เหมือนกันนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ ลองฟังว่าเธอพูดอะไร
You can count on me, sir.
อีกรอบนะครับ
You can count on me, sir.
คำนี้มันจะแปลว่า ไว้ใจฉันได้เลย หรือว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นะครับ ลองฟังใหม่นะ
You can count on me, sir.
ใครฟังออกได้อีก 5 คะแนนนะครับ เธอพูดว่า You can count on me, sir. ไว้ใจฉันได้เลยค่ะ แบบนี้นะครับ คำนี้นะครับคำว่า count เวลาที่อเมริกันพูดเนี่ยเขามักจะไม่ออกเสียง t ถ้ามันติดกับ n นะครับ จะกลายเป็น count on n กับ o นะครับ count on me. You can count on me ตรงนี้ก็ไม่ใช่ can นะครับ จะกลายเป็น can can. You can count on me, sir.
You can count on me, sir.
You can count on me, sir.
You can count on me.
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 You can always count on me, Ryder.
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 So, can I count on you?
So, can I count on you? โอเค งั้นผมสามารถไว้ใจคุณได้ไหมนะครับ Can I count on you?
So, can I count on you?
So, can I count on you?
Can we count on you?
Can we count on you? อันนี้ก็จะเป็นสำเนียงอังกฤษนะครับ Count on. Can we count on you?
Can we count on you?
Can we count on you นะครับ ถ้าเกิดอเมริกันจะกลายเป็น count on ถ้าเป็นอังกฤษจะกลายเป็น count on นะครับ count on you แบบนี้นะ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ Can I count on you to finish this today? Yep, you can count on me. I'll get it done. Can I count on you to finish this today? ผมไว้ใจคุณให้ทำเสร็จวันนี้ได้ใช่ไหม Yep, you can count on me. ไว้ใจผมได้เลยครับ I'll get it done. เดี๋ยวผมจัดการให้แบบนี้นะ Can you send me the budget by 5 p.m.? It's urgent. No problem, you can count on me.
Can you send me the budget by 5 p.m.? It's urgent. คำว่า urgent นะครับ อ่านว่า urgent แปลว่ามันด่วนนะ มันเร่งด่วน มันคืองานด่วนนะครับ คำนี้คือ budget budget นะครับ budget อ่านว่า budget แปลว่างบประมาณนะครับ by 5 p.m. ก็แปลว่าก่อน 5 โมงหรือภายใน 5 โมงเย็นได้ไหม No problem ไม่มีปัญหา You can count on me ไว้ใจผมได้เลยนะครับ You can count on me. We're counting on you. I won't let you down. We're counting on you ก็คือ we are counting on you นะครับ พวกเราหวังพึ่งคุณอยู่นะ I won't let you down ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ ประมาณนี้นะ ข้อที่ 4 ครับ ลองฟังว่าเธอพูดอะไรครับ
Did you call her?
อันนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับ ถ้าไม่คุ้นเนี่ยอาจจะฟังไม่ออกนะครับ ลองฟังใหม่นะ
Did you call her?
คำนี้นะครับ มันจะแปลว่า คุณโทรหาเธอหรือยังนะครับ ฟังใหม่นะ
Did you call her?
ใครฟังออกได้ 5 คะแนนนะครับ เธอถามว่า Did you call her? Did you call her? มันจะกลายเป็น call her นะครับ ไม่ใช่ call her เพราะว่าเวลาพูดเนี่ยเขาจะไม่ออกเสียง h นะครับ ไม่ใช่ว่าออกไม่ได้นะ ออกได้นะครับ แต่เวลาพูดเนี่ยมักจะหายเสียง h จะหายไปนะครับ จะกลายเป็น caller caller เพราะว่า her กับ er มันคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ d กับ y จะกลายเป็นเสียงเหมือนตัว j นะครับ Did you did you นะครับ ถ้า t กับ y จะกลายเป็น ch ใช่ไหมครับ d กับ u กลายเป็น j นะครับ Did you call her?
Did you call her?
Did you call her? มันจะกลายเป็นเหมือน caller นะครับ แต่จริงๆแล้วคือ call her นะครับ
Wait, did you call her?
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 Did you call her the day after?
Did you call her the day after? The day after แปลว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ย คุณได้โทรหาเธอหรือเปล่านะครับ วันถัดไปวันรุ่งขึ้น the day after นะครับ
Did you call her the day after?
Did you call her the day after?
Did you call her yet?
อันนี้ก็เหลือแค่ you นะครับ you ไม่ใช่ did นะครับ you รวบคำเลยนะครับ เป็น you call her you call her yet? โทรหาเธอหรือยังนะครับ You call her yet?
Did you call her yet?
You call her yet?
Now, did you call her?
นี่ก็เหมือนกันนะครับ call her ก็ได้นะครับ Did you call her?
Now, did you call her?
Did you call her? อันนี้ก็จะเน้นเสียงชัดๆนะครับ call her ไม่ใช่ call her นะครับจำไว้นะครับ call her หรือ call her ก็คือคำเดียวกันนะ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ Mom was waiting. Did you call her? I'm about to. I have a lot going on today. Mom was waiting. แม่รออยู่นะ Did you call her? โทรหาเธอหรือยังนะครับ I'm about to แปลว่ากำลังจะหรือว่ากำลังจะโทรนะครับ I'm about to เดี๋ยวโทรเดี๋ยวนี้แหละนะครับ I have a lot going on today. วันนี้งานเยอะ วันนี้งานยุ่งมากจริงๆนะครับ I have a lot going on today.
Did you call her about the appointment? Yeah, she confirmed it. Did you call her about the appointment? Yeah, she confirmed it. คุณโทรหาเธอเรื่องการนัดหมายหรือยังนะครับ Yeah, she confirmed it. Confirmed it. เธอยืนยันแล้วเธอ confirm แล้วนั่นเองนะครับ She seemed upset. Did you call her or not? Not yet. I will tonight. She seemed upset. She seemed upset หรือว่า she seemed upset นะครับ ถ้าเกิดต่อกันก็จะกลายเป็น seemed upset นะครับ She seemed upset. เธอดูไม่โอเคเลยนะ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะ Did you call her or not? ตกลงว่าโทรหาเธอหรือยังเนี่ย Not yet. ยังไม่โทรเลยนะ I will tonight. ว่าจะโทรคืนนี้นะครับ I will tonight. โอเคนะครับ Did you call her นะครับ มาถึงข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ผมปรับเพิ่มเป็น 50 คะแนนเลยนะ เพราะว่ามันยากนะครับ ถ้าเกิดใครไม่คุ้นเคยเนี่ยอาจจะฟังไม่ออกจริงๆนะ ถ้าใครฟังออกขอชื่นชมนะครับ คุณเก่งมากๆนะครับ ลองฟังว่าเธอพูดอะไรนะครับ
Why'd you lie?
ทันไหมอีกรอบนะครับ
Why'd you lie?
คำนี้มันจะแปลว่าทำไมคุณถึงโกหกล่ะ ฟังใหม่นะ
Why'd you lie?
ฟังออกไหมครับ ฟังออกได้ 50 คะแนนนะครับ เธอพูดว่า why you lie มันเหมือนว่า why แล้วก็ July เดือนกรกฎานะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ มันมาจาก why did you lie อย่างที่บอกว่า d กับ y กลายเป็นอะไรครับ j ใช่ไหม t กับ y เป็น ch นะครับ ชื่อชื่อชื่อถ้า d กับ y กลายเป็น j j Why you lie? Why you lie? Why did you lie? นะครับทำไมคุณถึงโกหกล่ะ Why you lie? คำว่า lie แปลว่าโกหกนะครับ
Why'd you lie?
Why you lie?
Why'd you lie to me?
Why you lie to me? ทำไมถึงโกหกผม
Why'd you lie to me?
Why you lie to me?
Why'd you lie to me?
Why you lie to me? ทำไมถึงโกหกฉันล่ะ
Why'd you lie to me?
Why you lie to me?
Why'd you lie to me?
Why you lie to me? ถ้าเกิดเป็นอังกฤษนะครับ เสียง T จะชัดนะครับ Why you lie to me? ถ้าเป็นอเมริกันจะกลายเป็น Why you lie to me? The me นะครับ เสียง to จะกลายเป็น the นะครับ Why you lie to me?
Why'd you lie to me?
Why you lie to me?
Why did you lie to me?
เต็มๆคือ Why did you lie to me?
Why did you lie to me?
Why did you lie to me? Why did you lie to me? หรือว่า Why did you lie to me ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างการใช้จริงนะครับ Just tell me the truth. Why'd you lie? I was afraid you'd leave. Just tell me the truth. บอกความจริงมาเถอะ Why'd you lie? ทำไมต้องโกหกด้วย I was afraid you'd leave. ก็ผมกลัวว่าคุณจะทิ้งผมไปนะครับ I was afraid ผมกลัวว่า you would leave นะครับ กลัวว่าคุณเนี่ยจะทิ้งผมไปนะครับ ก็เลยต้องโกหกนั่นเองนะ We trusted you. Why'd you lie to us?
I didn't want to lose my job, okay? We trusted you. พวกเราเชื่อใจคุณนะ พวกเราไว้ใจคุณนะ Why'd you lie to us? ทำไมถึงโกหกพวกเราล่ะ I didn't want to lose my job, okay? ก็ผมไม่อยากตกงานไง เข้าใจไหมนะครับ ก็เลยต้องโกหกนั่นเองนะ Look, I wasn't sick. I just needed some time alone. You could have just told me. Why'd you lie? Look คืองี้นะ I wasn't sick ผมไม่ได้ป่วยหรอก ผมอาจจะโกหกว่าป่วยนะครับ I wasn't sick. I just needed some time alone. ผมจะแค่ต้องการเวลาที่จะอยู่คนเดียวบ้างนะ You could have just told me. You could have ก็คือ you could have just told me. คุณก็บอกฉันตรงๆก็ได้นี่นา Why'd you lie? ทำไมต้องโกหกด้วยนะครับ Why'd you lie? นะครับทำไมต้องโกหกด้วย Why you lie? หรือว่า Why did you lie? นั่นเองนะครับ สรุปอีกทีนะครับ วันนี้มี 5 คำพูดติดปากนะครับ อันแรกคือ a sitter a sitter แปลว่าพี่เลี้ยงเด็กก็ได้คือ babysitter นะครับ หรือว่าคนดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับ pet sitter หรือว่า dog sitter คนเฝ้าบ้านครับ a house sitter แบบนี้นะครับ ต่อมาครับ I got your back หรือว่า I've got your back ก็ได้นะครับ ฉันจะคอยช่วยเอง ฉันจะคอยหนุนหลังหรือว่าคอย support เอง หรือว่าฉันจะระวังหลังให้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ count on me count on นะครับ count on count on หลับแล้วนะครับ count on me ไว้ใจฉันได้เลย หรือว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนแบบนี้นะครับ Did you call her? นี่คล้ายๆกันนะครับ Did you เป็น D กับ Y เป็น you นะครับ Did you call her? หรือว่า call her ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเกิดชัดๆก็คือ call her คุณโทรหาเธอหรือยังนะครับ Did you call her? สุดท้ายครับ Why you lie? นะครับ Why you lie ก็คือ why did you lie นะครับ Why you lie? ทำไมคุณถึงโกหกล่ะ Why you lie to me? ทำไมถึงโกหกฉันนะครับ Why you lie to me? แบบนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ฟังออกกี่ข้อได้กี่คะแนน คำไหนฟังออกฟังไม่ออกลองพิมพ์บอกในคอมเมนต์ได้นะครับ แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ Why you lie? ประโยคนี้ย่อมาจากอะไรครับ A Why do you lie? หรือว่าข้อ B ครับ Why did you lie? ลองพิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเพื่อ support ช่องของเราให้เดินหน้าต่อไปได้นะครับ และขอบคุณทุกคนที่donate มาทางบัญชีด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก่อนไปขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อน สวัสดีครับ